สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครูแสงตะวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาที่เรียนไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเป็นการทดสอบเด็กๆว่าเด็กๆเรียนไปแล้วเด็กๆสามารถจำได้หรือเปล่าคะ พร้อมกันหรือยัง ไปชมกันเลยค่ะ การเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิด มีขั้นตอนที่คล้ายกันดังนี้ค่ะ จากการที่เรานะคะนำเมล็ดของพืชไปปลูกในดินที่เหมาะแก่การงอก และพืชได้รับแสงน้ำและธาตุอาหารอย่างเพียงพอ พืชจะงอกใบเลี้ยงขึ้นมา และจากนั้นพืชก็จะสามารถสร้างอาหารเองได้ เมื่อพืชเจริญเติบโตเต็มที่จะออกดอก ดอกมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ หลังจากนั้นเมื่อดอกได้รับการผสมเกสร จะกลายเป็นผล เด็กๆมาดูกันนะคะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืช น้ำ อากาศ แสง และธาตุอาหารค่ะ เรามาดูกันนะคะ ธาตุอาหารหลักของพืชที่พืชควรได้รับมีอะไรบ้าง ไนโตรเจน โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสค่ะ ถ้าเด็กๆอยากให้พืชของเรามีธาตุอาหารที่มากขึ้นนะคะ เราจะเพิ่มปุ๋ยเคมี ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ส่วนเด็กๆคนไหนอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ปุ๋ยเคมีเป็นยังไง ปุ๋ยพืชสดเป็นยังไง ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักมีลักษณะอย่างไรนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียนของเราได้ค่ะ สำหรับเนื้อหาต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องพืชดอกค่ะ พืชดอก หมายถึง พืชที่เมื่อมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกให้เห็น พืชดอกจัดเป็นพืชชั้นสูงที่มีอวัยวะต่างๆครบสมบูรณ์ คือ ราก ลำต้น ใบ ตา ดอก และเมล็ด มีไว้เพื่อสำหรับขยายพันธุ์ พืชดอกมีอยู่ทั่วไปหลายชนิด มีทั้งอยู่บนบกและอยู่ในน้ำ ยกตัวอย่างเช่น พืชดอกที่อยู่บนบกก็คือ มะม่วง กุหลาบ มะเขือ ส่วนพืชดอกที่อยู่ในน้ำนะคะ เช่น บัว ผักตบชวา เป็นต้นค่ะ เด็กๆนะคะ จากนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับโครงสร้างของพืชดอกนะคะ พืชดอกจะประกอบไปด้วยสี่ส่วนนะคะ ก็คือเป็นส่วนของเกสรเพศผู้ ส่วนของเกสรเพศเมีย ส่วนของกลีบเลี้ยง และส่วนของกลีบดอก และการที่ดอกไม้มีส่วนประกอบครบสี่ส่วนนี้ เราเรียกดอกนั้นว่า ดอกครบส่วนค่ะ หากองค์ประกอบทั้งสี่ส่วนนี้ หากดอกไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหายไป เราเรียกว่า ดอกไม่ครบส่วนนะคะเด็กๆ นอกจากนี้เราสามารถจัดดอกไม้ให้อยู่ในเกณฑ์ คือดอกสมบูรณ์เพศกับดอกไม่สมบูรณ์เพศ โดยใช้เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเป็นเกณฑ์ หากดอกใดมีแค่เกสรเพศผู้เพียงเพศเดียวเราเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศ หรืออาจจะมีเกสรเพศเมียแค่อย่างเดียวเราก็เรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ แต่เมื่อใดที่ดอกไม้มีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียภายในหนึ่งดอกหรือภายในดอกเดียว เราเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศค่ะ อย่างเช่นดอกไม้ที่คุณครูแสงตะวันได้ยกตัวอย่างนะคะ ที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่นี่คือดอกของต้นชบานะคะ ซึ่งดอกของต้นชบาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ก็คือมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียภายในดอกเดียว เกสรเพศผู้ก็จะประกอบไปด้วยละอองเรณู อับเรณู ก้านชูอับเรณูส่วนเกสรเพศเมียประกอบไปด้วย ยอดเกสรเพศเมีย รังไข่ ออวุล และเซลล์ไข่ค่ะ เด็กๆนะคะ ลองสังเกตนะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ จากต้นใหม่ที่งอกออกมาจากเมล็ด เจริญเติบโตเต็มที่และออกดอกเพื่อสืบพันธุ์ต่อไปเสร็จแล้วในดอกนั้นก็จะมีการถ่ายละอองเรณูนะคะ คือละอองเรณูจากอับเรณูของเกสรเพศผู้ไปตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมีย มีขั้นตอนการถ่ายละอองดังนี้ค่ะเด็กๆ ขั้นที่หนึ่ง ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย ขั้นที่สอง ละอองเรณูเริ่มงอกหลอดแทงไปตามก้านของเกสรเพศเมีย ขั้นที่สาม ละอองเรณูงอกเป็นหลอดยาวไปผสมกับเซลล์ไข่ เกิดการปฏิสนธินั่นเองค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอก ต้นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก เมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์จะกลายเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ด ที่สามารถงอกเป็นต้นใหม่ต่อไปได้นะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของถั่วแปบนะคะ ต้นถั่วจะเจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก เสร็จแล้วดอกเมื่อได้รับการผสมพันธุ์จะออกมาเป็นผลและมีเมล็ดอยู่ภายใน เมื่อนำเมล็ดของต้นถั่วไปปลูก เสร็จแล้วเมล็ดก็จะงอกออกมาเป็นต้นอ่อน และถั่วแปบจะเจริญเติบโตเต็มที่ จนออกดอกออกผลเป็นไปตามวัฏจักรชีวิตของต้นถั่วค่ะ ยกตัวอย่างของพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือต้นมะม่วง ต้นมะม่วงเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก ดอกเมื่อได้รับการผสมพันธุ์จะกลายเป็นผล และก็จะมีเมล็ดอยู่ภายใน เมื่อนำเมล็ดไปปลูกก็จะกลายไปเป็นต้นอ่อน วนเวียนกันไปเป็นวัฏจักรชีวิตของต้นมะม่วงแบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไป จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เป็นการออกกำลังกายนะคะในช่วงที่เราไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆไปชมกันเลยค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ปลูกต้นไม้มาหนึ่งต้น ต้นไม้ที่เด็กๆปลูก ควรจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆสังเกตการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เด็กๆได้ปลูกไปแล้ว ว่าต้นไม้ที่เด็กๆปลูก เขาจะต้องการอะไรในการเจริญเติบโต ซึ่งเราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ หากเราหมั่นดูแลรักษาต้นไม้ของเราเป็นอย่างดี ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงามในวันข้างหน้า และอย่าลืมถ่ายภาพต้นไม้ที่เด็กๆปลูกด้วยมือของเรามาฝากคุณครูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ